คอหมูย่างพี่น้อง อืม ฉ่ำๆครับฉ่ำๆนะ อ๋อ ยอดเลย ว้าว สุดๆเลย บ้ามากับควนพี่น้องเลยมื้อนี้ โอ้ สุดยอด ย่างคอหมูพี่น้องอื้อควนเขาเฮียนบานนี้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาบาน หน้าบ้านหน้าบ้านก็มีคนอยู่พี่น้อง อู้ยไม่ซ้ำนี่ คักๆหอมๆ ย่างคอหมูย่างพี่น้อง คอหมูย่างหมัก แบบแซ่บ อือ แซ่บบ่แซ่บพี่น้อง อือ สุดยอด มาย่างอยู่หลังบ้านพี่น้องมันจังบ่มีควน สบายสบาย บ่ได้ลงคลิปเพิ่นก็อย่าปาอย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ รับชมรับอันนี้ครับ ซองมือพร้อมเด้อเพื่อมี ลูกค้ามาเอางานนะพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้ใหม่นี่โอ้ย ลองหาในไฟลุกปุ๊บปุ๊บเว้ย อืม เขาเรียกคอเทียม คอหมูย่างเทียม โลหนึ่งร้อย ร้อยอะไรร้อย ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบบาท มันบ่หลายแต่ว่ามีแต่เนื้อแทรกโอ้พอดี กับแกล้มก็ดีพี่น้องกินกับข้าวก็แซ่บ กินกับข้าวก็แซ่บ เสียงชัดอยู่บ่พี่น้องเสียงชัดแจ๋วบ่ ซื้อไมค์มาใหม่ ก็ดีได้ลองเลย ย่างไฟอ่อนๆ อยู่ หลังบ้าน ต้นคาครับ คามาจากอุบล รดน้ำแห้งขึ้นดี แจ่วสิเฮ็ดน้ำจิ้มน้ำจิ้มข้าวคั่ว บักขาม ขามเปียก เมืองไทยอยู่บ้านซอง ว้าวสุดยอด คลิปนี้ คลิปนี้ยาวไปเลยครับพี่น้อง บ่ต้องตัดต่อมันเลยใส่เลยเพียวๆ สุดยอด ว้าว หอม อืม ชิ้นนี้ สุดยอด ผมย่านลูกค้ามาเอางาน ให้เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ว้าว น่ากิน เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย สุกแล้วเด้นี่ เว้าแล้วเว้าอีกกินกับข้าวก็แซ่บ กินกับแกล้มแฮ่งคัก สั่นเดิดเลย บรรยากาศควนควนลงไป อยู่หลังบ้านครับสบาย โล่งๆเลย สุดยอดสุก ความฉ่ำของมันพี่น้องมึง อันนี้เนื้อล้วนๆเนื้อติดมันหน่อยๆพี่น้องนี่ หมักได้ที่คือกันเนื้อติดมันหน่อยๆเบิ่ง ว้าว สุดยอดครับ สุกได้ที่แล้ว โอ้ย คุณนะ นี่ บรรยากาศหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใต้ทางด่วนเด้อพี่น้อง ทางด่วนวิ วิภาวดีหมอเหล็งพี่น้อง นะ ของเฮาก็สุกเรียบร้อย เปิดแฟลช โอ้ แฟลช นะ น่ากินบ่ ว้าว คักๆ พี่น้อง ฉ่ำๆ